โอ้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  มีดึงครับมีดึงวันนี้ ยามกลับมามีตัวแล้วครับโอ้ ทำไมดึงแรงๆถึง อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ ไหนล่ะ โอ้ เออ เออ มาแล้ว มาแล้วครับ เต็มเลข เต็มปากอันเนี้ย โอ้ นู่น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  โอ้โห เต็มเลขสวยเลยครับวันนี้ ประเดิมได้งามครับ นี่ โอ้ ลำเต็มปากอันเนี้ยเลยครับขอเบ็ด ปลดครับผม สวัสดีครับนางรองพอได้เล็มพบกับผมทวนสายเสียบครับ เจอกันอีกเช่นเคยครับพี่น้องกับบรรยากาศ ยามค่ำๆหากินริมห้วยริมคลองครับผม ก็ จากครั้งที่แล้วนะครับเหยื่อเขียดเราเหลือ วันนี้เราก็ได้ย้ายหมายมา พอสมควรครับ ไกลจากหมายเก่าพอสมควร แต่ว่าก็ยังเป็นลำห้วยลำเดิมนะครับเป็นห้วยลำนางรองแต่ผมให้พี่น้องดูสภาพหมายครับ นี่แหละครับ ลำห้วยเส้นนี้ก็ยัง ถือว่าลกครับเสียงปลาตีอึบเมื่อกี้นี่พี่น้อง ถือว่ายังลกอยู่ครับเขาก็ ยังไม่หว่านแหเท่าไหร่นะครับก็ยังคิดว่าน่าจะพอได้มีตัวให้พี่น้องชมนะครับ ไปครับใส่เลยครับผมคันแรกครับ มาคำด้วย โอ้กระเฉดลกครับ พากระเฉดหนาเปี้ยเลย ปักยากเถอะเนาะ ขั้นสุดท้ายแล้วครับพี่น้อง จริงๆเราก็จะใส่ให้มันไปถึงด้านนู่นนะครับนั่นแหละ แต่ว่าเบ็ดเรามันเสียเยอะครับ มันเลยไปไม่ถึง วันนี้เราใช้คันยาวนะครับ เพราะว่าดูจากหมายแล้ว ถ้าคันสั้นมาใส่ไม่ได้แน่ครับ ขี่เสเวอร์มันหลายครับ นี่ขนาดเราใช้คันยาวยังเสียบตั้งๆครับ ไปครับ เดี๋ยวเราลุ่นกลับไป ลมก็แผ่วๆเหมือนฝนจะมาครับ ร้อนหลายบ้านเรา ทุกวันนี้ก็แปะ40 41องศาแล้วครับ ลมชิวๆสังเกตจากใบยูคานะครับ น่าจะนอนสบายอยู่ครับ ผูกเปนอนก็ต้นไม้ ถ้าฝนไม่เล่นงานนะครับ บรรยากาศน่าจะโอเคครับผม ไป เดี๋ยวเราลุ่นกลับครับพี่น้อง เอ๊ะคันนี้เป็นยังไงครับ แต่ว่าคันไม่เปียกเด้ โอ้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 มีดึงครับ มีดึงวันนี้ ยามกลับมามีตัวแล้วครับ โอ้ ฮะทำไมดึงแรงๆถึง อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ ไหนล่ะ ฮะ โอ้ เออ เออ มาแล้ว มาแล้วครับ เต็มเลข เต็มปากอันเนี้ย โอ้ นู่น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 โอ้โห เต็มเลขสวยเลยครับวันนี้ ประเดิมได้งามครับ นี่ โอ้ ดำเต็มปากอันยะเลยครับขอเบ็ด ปลดครับผม เรียบร้อยครับ ใส่งามๆครับผม ไปลุ้นกันต่อครับพี่น้อง มาครับพี่น้องกินข้าวครับ ที่ได้ออกไปยามเบ็ดอีกจักรอบครับผม ตอนแรกก็ตั้งใจจะมาปิ้งปลา กินกับพริกประจอมครับ แต่จังหวะนี้มันหิวข้าวแรงครับผม ก็เลยไงละ ข้าวกับน้ำพริกกินผักคือเก่าครับผม มาเด้อกินข้าวด้วยกันครับพี่น้องง่ายๆครับสไตล์โทนสายเสียบ มาเด้อเจ้าที่เจ้าทาง กินข้าวกับลูกกับหลานนี่มา ลูกหลานมาหาอยู่หากินขอให้มันหมาน มาเด้อนี่ ไม่มีอะไรกินหรอก อ่ะ เขาก็พริกก็พัก กินแบบนี้มันต้องกินมือครับพี่น้องมันถึงจะแซ่บ อยู่กระทุ่งไม่ต้องอะไรมากมายครับ เขาก็น้ำพริกก็สุดยอดละ นี่แหละครับ ที่นอนเราวันนี้ ก็ได้ต้นยูคาครับ2ต้นนี่ ผูกเปขนาบคางครับ ตรงไหนก็นอนได้หรอกผม เดี๋ยวพักผ่อนจะแป๊บครับ ถึงเวลาจะได้พาพี่น้องออกไปยามเบ็ดครับผม นอนเล่นก่อนครับ อากาศดีครับ ลม เย็นสบายนอนอยู่บ้านก็ร้อนครับผม ลมชิวๆพักผ่อนครับ คอยออกไปยามเบ็ดด้วยกันครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ดึกคันแล้วครับ ได้เวลาพาพี่น้องไปยามเบ็ดแล้ว นี่ก็4 ทุ่มกว่าครับผม แต่อย่างน้อยก็มีติดกระชังไว้แล้วล่ะครับ ตัวหนึ่ง งามๆเลย รอบนี้ก็ไปเกี่ยวเหยื่อไว้ครับ รอรุ่นเช้า ที่ผมนอนฟังเสียงเมื่อกี้ก็ปลาตีดีอยู่ครับ แต่ไม่รู้ว่ามันจะกินเบ็ดไหม เกี่ยวเหยื่อไว้ก็จะได้กลับมานอนพักผ่อนแล้วครับ ไปพี่น้องไปลุ้นกันครับ มีดึงแล้วครับ มีดึงแล้ว แต่ว่าน้ำทรงลึก ไปลุ้นกันดูครับ จะเป็นแบบไหนนู่น ดึงใหญ่เลยพี่น้อง เอาแล้วได้ลุ้นแล้วครับ เกมแรกสำหรับรอบมายามครับ เอา พอได้กำอยู่ครับ เรียบร้อยครับผม ใส่สวยๆครับพี่น้อง ใส่กระชังหมานครับ เมื่อกี้ผมเห็นคันนี้ดึงยวบเลยครับ เห็นดิ น้อง เห็นแต่ตัวคนโลอยู่นะ นั่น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  นั่น ลากเข้าไปในป่าผักบุ้งแล้วครับ โอ้โหโอ้โห โอ้โห ออกมาแล้วครับฉลางฉลางออกมาแล้ว ว้าว โอ้โหโห เรียบร้อยครับ โอ้กินลึกซะด้วย เต็มปากเต็มคำเลย คันนี้คันกลมๆครับ แต่ก็ไม่เห็นมีกระตุก เป็นยังไง ไม่มีกระตุกเลย โอ้ แบบนี้เขาเรียกว่าตุย เรียบร้อย ใส่สวยซะด้วย โอ้ ตุยเร็วจัง กินอยู่กับหัวนอนซะด้วยพี่น้องเลย ขออนุญาตพูดก่อนครับ รอบเมื่อกี้ก็ได้มา3ตัวครับผม พอได้ผสมครับ แต่ว่าปลามันสวยครับ มีแต่ตัวเต็มกำเต็มกำเลยครับ เรียบร้อย อีก3ตัวครับผม นั่นแหละครับ เดี๋ยวรอลุ้นรอบเช้าอีกรอบหนึ่งครับผม อันนี้ก็ได้เวลาพักผ่อนครับ นู่น ที่นอนเราครับ ตอนนี้ก็ดึกพอสมควรแล้วครับ ได้เวลาพักผ่อนแล้ว เจอกันรอบเช้ารอบกู้ครับพี่น้อง ค่ำคืนนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ครับผม สวัสดียามเช้าครับผม บรรยากาศ ริมห้วยลำนางรองนะครับ ได้เวลาไปรุ่นเบ็ดแล้วครับพี่น้อง ถึงเวลากู้แล้ว ผลงานแยกแขกจะเป็นยังไง จะหมานไม่หมานครับวันนี้ ไป รุ่นดูครับผม เสียงปลากระตีดีดีแต่ไม่เอาเลยครับ มันจะดูเลย เอ้ย ไปเดี๋ยวขออนุญาตกู้ไปเรื่อยๆครับ นี่ก็ไม่เห็นอีก อย่างเหมาะอะครับ เป็นป่าบัวหลวง ป่าผักกระเฉดนะครับ คิดว่าจะขึ้นมาลำไม่ลำครับผม นู่นนู่นนู่นพี่น้อง กู้จนจะหมดเบ็ดแล้วครับ เพิ่งจะเห็นเบ็ดขยับนี่แหละ นะนะ นะ เดี๋ยวไปลุ้นไส้กันครับ เป็นยังไงนั่นนั่นนั่น โอ้ โอ้ดึงดีด้วยโอ้โอ้โอ้ นะนะนะ ว้าว เอ้ย โอ้ ใส่งามอยู่ครับ นี่ เป็นปากบอก อึ๊บ โอ้โห เรียบร้อยครับผม นี่ แต่ละหมายก็ไม่คือกันครับบางหมายก็กินเช้าครับ อย่างหมายที่เราไปข้างก่อน ได้ปลาตอนเช้าแต่กลางคืนไม่กินเลย หมายนี่เพิ่งจะเห็นตอนเช้าเนี่ยครับ ตัวแรก กูเบ็ดจนจะเซ็ตหมดแล้ว เบ็ดก็เหลือไม่เยอะครับ เหลือจากนี่เอาบนออกมา ถึงต้นไม้นู่น ก็หมดแล้วครับ เหลืออยู่ประมาณสัก20 คันนี่แหละ ไปลุ้นกันต่อครับผม คันหนาเขียดอยู่ก็สายเบ็ดเลยครับพี่น้อง เขียดโดนฟาดขึ้นมาครับ โอ้โอ้มีตัวมีตัวมีตัว นู่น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  โอ้ รถคันอยู่นู่น อือ อือ อืออืออือเป็นไง ว้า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 นู่นนู่นนู่นอู้ อู้ อู้ เป็นไงไส้ อู้ ติด ติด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  ติดตรงไหนเว้ย เอาละ โอ้ ไส้เดียวกันเลยครับ โอ้จริงๆปลาไส้นี่นาหลายพี่น้อง นี่ ไส้ไม่คีรีนะครับปลาไส้นี่ สวยเลยแหละ กำลังต้มกำลังแกงเลยแหละครับนี่ เต็มกำเลยแหละ เอาไป ลุ้นกันต่อครับผม ผิดคาดอย่างแรงครับพี่น้อง เบ็ด50-60 คัน รอบเช้าได้ปลา2ตัวครับ กะว่ามันจะกินรอบเช้า ไม่มีเลย เงียบกิ๊บเลยครับ เหยื่ออยู่ยังไงอยู่อย่างนั้นเลยครับพี่น้อง โอ้ ไม่ไหวโซเลยครับเดินโซเลยแบบนี้ นี่ก็เตรียมเก็บอุปกรณ์กลับบ้านแล้วครับ อย่าไปทำงานต่อครับผม เดี๋ยวไปดูผลงานกันอยู่ที่รถครับ ภาพบรรยากาศยามเช้าๆครับ อากาศดีครับบ้านเรา ภาพไม้เนาะ โอ้ไม้ก็อย่างสวยครับ ปลาก็ตีดีอยู่ด้วยครับแต่ว่าไม่เอา นู่นมองเห็นอยู่บอนอยู่นู่นครับพี่น้อง สำหรับผลงานวันนี้ครับพี่น้อง นับตัวได้เลยครับผม ได้ปลาทั้งหมดอยู่6ตัวครับ แต่ก็ถือว่าหมานอยู่ครับผม ออกมาก็พอได้กิน ก็ฝากผลงานไว้สำนี้แหละครับพี่น้อง คลิปหน้าเราจะไปทางไหนก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับทั้ง2ช่องทางเลยนะครับพี่น้องทางเพจ Facebook แล้วก็ทาง YouTube นางรองพอได้เล็มเช่นกันครับ สำหรับคลิปนี้ผมโทนสายเสียบก็คงจะต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้แหละครับ เดี๋ยวยังไงเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ